เจ้า
ไปดูเรื่องของยางพาราคุณผู้ชมครับ บ้านเฮาตอนนี้ภาคเหนือเฮาก็ปลูกกันนักเหมือนกันนะครับ โดยล่าสุดราคายางพาราทะลุ 80 บาท เปิ้นบอกว่าสูงที่สุดในรอบ 41 ปีครับ ยางพาราถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจหลักของประเทศไทยนะครับ แล้วก็มีพื้นที่ปลูกยางพารานักกว่า 25 ล้านไฮ่ด้วยกัน จากแต่ก่อนนะครับจะอยู่ตี้ 3 ถึง 4 กิโลกรัมต่อ 100 บาทเนี่ยนะครับ เมื่อรัฐบาลเข้ามาทำงานแล้ว ก็ได้มีการประกาศไว้ว่าจะเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกร 3 เท่าภายใน 4 ปี โดยรัฐบาลก็ให้ความสำคัญกับการลักลอบนำเข้ายางเถื่อนอย่างหนักนะครับ และนอกจากนี้นะครับก็ยังหารืออู้จ๋ากันกับนายกรัฐมนตรีของมาเลเซียที่ประเทศออสเตรเลียโดยนะครับเรื่องนำเข้ายางพารา เนื่องจากว่ามาเลเซียเนี่ยนะครับเป็นประเทศที่นำเข้ายางพารานักถึง 80% เพราะว่ามีโรงงานผลิตถุงยางมือ ซึ่งก็ได้มีการกำชับนะครับคือต่างรองนายกรัฐมนตรีไปแล้วนะครับ ว่าเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องที่สำคัญตีติดต่อฮือติดต่อประเทศมาเลเซียโดยด่วนครับ หากมีความต้องการใจยางสูง ไทยก็จะพร้อมตีส่งไปฮือกับประเทศมาเลเซียครับ เพื่อสร้างความเสถียรภาพนะครับเข้มงวดมาตรการลักลอบนำเข้าสินค้าเกษตรผิดกฎหมาย
เจ้าก็ถือว่า
ราคาสูงเหมือนกันเนาะ
เนาะเป็นข่าวดีเลยนะเนี่ยแบบ
ครับ
ราคานักขึ้น3เท่าภายใน4ปีต่ออันนะเจ้า
สูงที่สุดในรอบ 41 ปีบ่เคยมีราคายางพาราสูงเต้านี่มาก่อน
อืม เจ้า
กิโลกรัมละ 80 บาท ปีน้องตีปลูกยางพาราในการยิ้มและมีความสุข
อืม แม่นละเจ้า
ครับ